ตอนนี้เวลาจะ6 โมงแล้วอีก5 นาทีนะครับนะพระอาทิตย์จะตกละดูนู่นเนี่ย วิวกำลังดีเดี๋ยวเราจะนอนกันตรงนี้ ครับวันนี้เราจะหนีมานอน ในป่ากันนะไร่ที่อยู่ติดป่าของรุ่นพี่ขี่รถมาเมื่อกี้ผมเอารถรุ่นพี่ผมมารถดรีม ตอนนี้เอารถมาจอดไว้ที่ตรง ตูบตรงนี้นะครับ นะตูบที่พักแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบน ข้างบนนู่นเลยนะยอดนู่น ถึงแล้วครับ เดินมาเป็นร้อยเมตรนะ จากข้างล่างนู่น <laughs> ข้างล่างนู่นเดินขึ้นมาประมาณ100 ถึง 200ตอนนี้เวลาจะ6 โมงแล้วอีก5 นาทีนะครับนะพระอาทิตย์จะตกละดูนู่นเนี่ย วิวกำลังดีเดี๋ยวเราจะนอนกันตรงนี้นะครับนะนอนบนแคร่นี่ แคร่ที่สร้างยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับ จริงนี่เดี๋ยวจะสร้างหน่วยออกจากตรงนี้ไปยื่นออกไปตรงนู้นเลยครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวคืนนี้เราทำอะไรกินกันบ้างพี่
วันนี้มีขนมหวานครับ
นี่ขนมหวานอันนี้แช่น้ำไว้ละนะ
เมนูแนะนำ เป็นข้าวเหนียวมูนถั่วเขียวครับ
อันนี้มุนถั่วเขียว
ครับ ครับขาดกะทิอย่างเดียว
นอกนั้นครบหมดนะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกพี่
ข้าวกระบอกไม้ไผ่ครับ ครับแล้วก็มี
กระบอกไม้ไผ่ข้างหลังนู่นตัดมาแล้วนะครับ
หลามเครื่องในไก่
หลามเครื่องในไก่
ก็ย่างไก่
ย่างไก่ ย่างปิ้งได้ไหมปิ้งได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไม่อยากกินย่างอยากกินปิ้ง
เพราะ ย่างไก่มันตรงนี้ครับครับถ้าย่างกุ้งตกใจ
โอเคครับ
อะไรครับเนี่ย
มันก็ฟังไป
อันนี้มันสเต็ปแต่บ่ได้แฮง อ่า โอเคนี่แหละมันจะปิด
มาเลยครับ อันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราตัดกระบอกไม้ไผ่ไว้ครับนี่กระบอกไม้ไผ่แล้วมีตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกระบอกนี้เราจะหุงข้าวกันก่อน
หนึ่ง
วิธีการหุงนะครับนั่นก็จะมีกระบอกไม้ไผ่ข้าวสารลงไปประมาณนี้
ประมาณครึ่งหนึ่ง
นะ อันนี้ครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีเมนูข้าวจี่เกลือนะครับข้าวเหนียวกับเกลือ อย่างเดียวนะครับเราจะไม่ใส่ไข่ไม่ใส่อะไรเลย สูตรนี้ได้เดี๋ยวปั้นๆก่อนแต่มันก็เค็มเกลือนะครับแล้วมันก็จะเค็มมือผมด้วยนิดหน่อย
อ่ะภาษาพี่อยู่ไหนวะ บอกว่ามี ชิ้นที่สองครับ
อ๋อ
ชิ้นที่สาม
อันนี้เดี๋ยวเราจะย่างไก่กัน
นี่ชิ้นที่สามครับผม หรือว่าเราจะลงข้างล่างก็ได้ชิ้นที่สาม
ได้
ชิ้นที่สี่
ของหวานของหวาน
ครับอีกเมนูหนึ่งของหวานนะครับนะถั่วต้มเมื่อกี้นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่ามันจะ อร่อยไหม อร่อยนะอร่อยนะ
แซ่บครับ
แซ่บหลาย
แซ่บเลยครับ ต้องการหายใจได้ป่ะ
อันนี้ ไก่เราได้ครับ มา พี่เนตจัดมาให้ครับนะเดี๋ยวผมชิมก่อน ดูแม่งโคตรแม่งเกียมอะ <laughs> แล้ว สุดยอดเลย หลามเครื่องในไก่ มาแล้วครับ โอ้โหออกจากกระบอกมาเลย อือหือ น่ากินน่ากิน โอ้โหสุกกำลังดีเลยครับเนี่ย
ต้องอย่างนี้
จัดไปจัดไป
ร้อนมากเลยครับดูดิ โอ้โหแม่งโอ้โหเนี่ย ร้อนมากครับเดี๋ยวดู อร่อยอร่อย โอ้ สุดยอดฮะ เนอะ อร่อยอร่อย ทานครับ กูถ่ายอยู่ เดี๋ยวนี้น้องเต้ลองชิมนะครับว่าจะบอกว่าไง
โอ้
อร่อยครับ
ครับ
ครับ
ร้อนร้อนหรืออร่อย
ร้อนครับ
<laughs>
โอ้
มาแล้วอันนี้ข้าวจี่นะครับ
มีดได้อ่ะ
ข้าวเหนียว หมักเกลือแล้วไปย่าง ข้าวจี่ข้าวจี่ ว้าว อร่อยอร่อยอร่อย ปอกปอกปอก พอละกา ลงแล้ว